สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นตัว Figuarts Zero นะฮะกับตัวบักกี้นั่นเองนะฮะตัวตลกบักกี้ตัวนี้จะเป็นอะไรพาราเมลวอล ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวบักกี้ฮะอันนี้เป็นด้านข้างกล่อง อีกด้านหลัง ด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบน กับด้านล่างนะฮะ โอเคเราจะมาแกะดูข้างในกันมา ในกล่องอันนี้นะฮะก็คือจะเป็นตัวพลาสติกใส คุมไว้ทั้งหมดเลย ครับ ตัวบาร์กี้จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นตัวกับฐานติดมา ในกล่องเดียวกันเลยนะฮะ ตัวฐานกับตัวจะ ติดมาในเซตเดียวกันเลยแบบนี้นะฮะ จะมีพลาสติกห่อหุ้มไว้อีกทีหนึ่งด้วย อันนี้นะฮะตัวฐานจะมาเป็นเหมือนสีเขียวน้ำทะเลนะเขียวเขียวฟ้า นะฮะตัวบาร์กี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ควันกับตัวเอฟเฟกต์ของ skill ของเขาอยู่ ก็คือผลแยกส่วนอันนี้ตัวก็คือจะ ขาดครึ่งขาดอยู่แยกกันแต่ว่ามันจะติดเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกัน มือนะฮะอันนี้เหมือนทำเป็นแบบลอยเลยเห็นป่ะ จริงๆมันจะไปติดอยู่กับขาตรงนี้ นะฮะนี่ อันนี้จะติดอยู่กับขา ตัวขาตรงนี้ก็มีแยกส่วนออกมานี่ฮะหั่นเป็นชับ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 ออกมา มืออีกข้างหนึ่งอันนี้ก็หลุดนะฮะจะทำเหมือนว่ามันลอยจริงๆนะดูดิ นี่ นะฮะแต่ว่าคือมันไปติดอยู่กับตัวปลายผ้าคลุมตรงนี้ นี่ที่มือก็คือจะมีอาวุธ4ชิ้นนะฮะ มืออีกข้างก็คือจะมีเอฟเฟกต์พุ่งออกมา นี่ หน้าตัวตลกนี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกฮะ FZ รายละเอียดสีเนี่ยโอเคอยู่แล้วฮะ นี่ฮะลงสีเฉดเงา ตัวผ้าคลุมอยู่บ้าง ที่เสื้อก็จะไม่ได้ไล่เงานะฮะแต่ว่าหน้าลงละเอียด ชุดเหมือนของหนวดขาวเลย อาจจะมีพลู่อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ ชุบ ถือว่าเป็นอีกตัวที่ผมว่าโอเคเลยนะ รายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะ นี่ตัวผ้าคลุมก็จะไม่ติดอยู่กับควันตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง นี่ คืออันนี้มันไม่ต้องประกอบหรือว่าอะไรแล้วมันมาให้พร้อมเอฟเฟกต์กับตัวละครอยู่แล้ว พร้อมให้อยู่เลยอันนี้จริงๆฐานถอดได้นะถ้าแบบไม่ชอบหรือว่าอะไรเราก็ ถอดหมุดออกก็ได้ฮะดึงขึ้นแล้วก็วางเฉยๆน่าจะได้อยู่ตัวนี้ฮะ อันนี้เราเก็บนี่ก่อน นี่ อย่างที่บอกฮะตัวนี้ผมถือว่าเป็นอีกงานที่ราคาค่อนข้างย่อมเยานะแล้วก็รายละเอียดเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยถือว่าตะการตาให้อยู่นะกับ Figuarts Zero ตัวนี้นี่รายละเอียดคร่าวๆนะฮะ นี่อันนี้ความสูงนะ วัดถึงปลายตัวที่มืออันนี้เลยนะ มันอยู่ที่ ประมาณ19เซน นี่ถึงนี่อยู่ที่19เซนก็ถือว่าไซส์เป็นไซส์มาตรฐานของไองาน Figuarts อยู่แล้ว นี่ รายละเอียดคร่าวๆนะฮะประมาณนี้เลย โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่เรามารีวิวกันให้ดูในวันนี้นะฮะกับตัวตลกบักกี้นั่นเองบักกี้ ถ้าใครชอบนะฮะก็ไปลองเลือกซื้อกันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ